แอปเด็ด 7 ย่านสโตร์ตอนที่ 31 ประจำวันเสาร์นะครับ ไม่รู้คลิปนี้ตัดเสร็จทันหรือเปล่า <laughs> อาจจะมาช้านิดนึงขออภัยด้วยนะครับ วันนี้จะแนะนำเรื่องของแอปตรวจสอบข้อมูลน้ำเนื่องจากตอนนี้มีหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ เริ่มน้ำท่วมแล้วนะครับ หลายคนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้หรือเป็นผู้ชมรายการล้ำหน้าโชว์อยู่ อาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วน้ำจะมาถึงบ้านเราไหมนะครับ แล้วเราจะไปเช็คข้อมูลได้จากที่ไหนบ้าง นอกจากสำนักข่าวจากโซเชียลจากการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยรวมแอปมาให้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคำพูดที่ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้เป็นสิ่งที่เว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจเขาพูดเอาไว้ว่า รวมแอปเช็คน้ำท่วม โหลดไว้ง่ายกว่าสวดมนต์ <laughs> ผมไม่ได้พูดนะ ผมอ่านตามที่เขาเขียนเอาไว้ เอามาดูแอปตัวแรกมีหลายตัวนะครับ ตัวแรกคือ ThaiWater อันนี้เป็นคลังข้อมูลน้ำแห่งชาตินะครับ มีทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดูได้ว่าปริมาณฝนช่วงนี้เป็นยังไงระดับน้ำของแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็มีเมนูเขื่อนดูข้อมูลเขื่อนต่างๆ ในประเทศไทยนะครับว่าปริมาณความจุของอ่าง ตอนนี้ความจุน้ำเหลือเท่าไหร่ น้ำกักเก็บเหลือเท่าไหร่ การระบายน้ำเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในแอปตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ชื่อว่า DPM Reporter เตือนสาธารณภัยทุกรูปแบบ จัดทำและพัฒนาโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับ แอปตัวนี้ก็มีทั้ง iOS และ Android ด้วยเช่นกันนะครับ มีฟังก์ชันแจ้งเตือนข่าว สาธารณภัย รายงานข่าว มีแผนที่นะครับข่าวแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าทั่วประเทศนะครับ ก็ลองเข้าไปใช้กันดูนะครับ แอปตัวที่ 3 ครับ ชื่อว่า WMSC ผมเข้าไปใน store ทีแรก โอ้โห พี่ทำไมไม่ตั้งชื่อให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้นะฮะ มันคือแอปของกรมชลประทาน WMSC ใครจะรู้อะเนอะฝรั่งก็ไม่เข้าใจหรอกตัวย่อนะ คุณก็ไปนี่เลยนะกรมชลประทานไปเลย แล้วก็บอกว่าแอปตัวนี้มีรายงานอะไรบ้าง รายงานสถานการณ์น้ำประจำวัน อันนี้ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลน้ำในอ่าง ข้อมูลน้ำฝน ข้อมูลน้ำตามท่าน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็มีกล้องที่จับภาพสดๆนะครับ สถานการณ์น้ำตามมุมต่างๆ มีทั้ง iOS และ Android ด้วยเช่นกันนะครับ แอปตัวที่ 4 อันนี้ก็ชื่อแปลกๆเหมือนกัน WR4 Thai DWR4 Thai นะครับ ง่ายๆครับ กรมทรัพยากรน้ำครับ ตั้งชื่อง่ายๆเลย แบบนี้ดีกว่านะครับ มีข้อมูลการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ 24 ชั่วโมง ป้องกันน้ำหลากดินถล่มนะครับ แล้วก็รายละเอียดของโครงการแต่ละโครงการของกรมทรัพยากรน้ำปิดท้ายด้วยแอปตัวที่ 5 นะครับ เอาไป 5 อันพอ แค่ 5 อันนี้ก็นั่งดูกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนี้เป็นเอาไว้ตัวดูสภาพอากาศดูปริมาณฝน ว่าเมฆฝนเคลื่อนที่ไปทางไหนจะไปก่อตัวตรงไหนได้บ้างนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า RainViewer นะครับ มีทั้ง iOS Android ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงตัวนี้ไม่รู้ฟรีหรือเปล่า ฟรีนะRainViewer นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแอปรายงานสภาพอากาศ เราก็จะเห็น ตัว real time ของตัวเมฆฝน ว่ามันเคลื่อนตัวไปทางไหน มันไปก่อตัวแน่นทางไหน ความเข้มข้นของมันเป็นสีอะไรจากสีฟ้านะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ เป็นแดงเข้มและเหลืองเข้มแดงเข้มหล่นลงมาฝนตกหนักมากน้อยแค่ไหน ลองไปติดตามกันดูได้นะครับ บ้านใครยังน้ำไม่ท่วมอยู่ก็ตะเตรียมมาไว้ เรายังไม่รู้ว่าพายุที่จะเข้ามาในพัดผ่านประเทศไทยเนี่ยจะมีกี่ลูก ฝนยังไม่หมดง่ายๆนะประเทศไทยหน้าฝนเนี่ยผมว่ายังเดือนตุลานี้ยังตกกันทั้งเดือนอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บ้านยังไม่มีน้ำหลากมา น้ำเหนือยังลงมาไม่ถึง ยังไม่ถึงเวลาท่วม อย่าได้นิ่งนอนใจ อย่าติดตามข่าวสารอย่างเดียวนะครับ คุณขนย้ายอะไรไว้ได้ ถึงเวลาคุณยกไม่ทันนะ คุณยกอะไรขึ้นไปไว้ก่อน ชั้น2ขึ้นไว้ได้ มีกระสอบทรงกระสอบทรายจัดเตรียมมากั้นไว้ก่อน ถึงเวลาไม่มาก็ไม่เป็นไร ดีกว่าวัวหายแล้วมาล้อมคอก ต้องมานั่งสวดมนต์
ล้ำหน้าโชว์